เอาสวัสดีครับเสี่ยบอยโอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยินดีต้อนรับทีมงานเสี่ยตินนะครับโอ้โหมาสวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ผมมาลองขับบอยเจริญครับวันนี้
ได้เลยครับขึ้นเลยครับ
ได้ไหมครับ โอ้ได้วะ
โอ้สวัสดีน้องนนท์โอ้มาด้วย
เดี๋ยว
มาเป็นทีมเลยนะ
ผมขอขับลองขับลงสระนี้ได้ไหม
โอ้ยอย่าเลย เอมันกำลังร้อนอยู่ ให้พ่อไม่ได้มาล่ะ
ไม่
เห็นพ่อทักมาในเฟซอยู่
รถชนอะไรทำไมไม่ไปดูเขาหน่อยเลย ยี่ไร
ไม่รู้กี่ไร่เลยยังไม่ได้ถามเลยนี่8หรือเปล่า กี่ไร่พี่ ที่ลงอยู่กี่ไร่
ครับ9
9 8 9
ไหนเกี่ยวเลข 9 9 บาทตึกโลกวันนี้
อ๋อ โอ้วัยรุ่นสวัสดีครับโอ้วัยรุ่นก็มา
ตีหน้าตัวเองเลย
โอ้ โอ้วัยรุ่น
ตีหน้าตัวเองอีกที
แน่ โอ้ตีไรหนอ
ไอ้โชว์นิ้วใส่เลยแน่
วัยรุ่น
เฮ้ยลืมดูซิป
แต่ไกลหน่อยนะเสียนะเดินไกลหน่อยนั่นนะ
ไปทางไหน
ครับ ไป
We gaan ze allemaal doen.
โอ้ฮัลโหล
ครับ
โอ
เสี่ย้ตินทักทายครับ
Thai television.
ฝรั่งครับ
ฮะ
You Thai television.
นะ my friend
อ๋อ YouTube
Camera. YouTube. Oh.
YouTuber
YouTuber
YouTubers.
โอ้น้องนนท์ไปก่อนแล้ว
นี่ครับอุปกรณ์ครับ
เตรียมพร้อมครับเสี่ยติน
เตรียมพร้อมลงน้ำเลยครับ ไหนมีรุ่นไหนเกี่ยวแถวนี้บ้างนี่
เดี๋ยวพาไปฝั่งนู้นนู่นอยู่ฝั่งนู้น ครับ
โอเคครับ
เจ้าไหน ฮะ ต้องเปลี่ยนดูเนาะ
ฮะวันนี้เรามาเดินตาม เสี่ยตินครับ โอ้เสี่ยตินแต่งตัวเหมือนจะไปเกี่ยวข้าวเลยครับเตรียมพร้อมเลย
โอ้นี่ข้าวอย่างนี้เกี่ยวสบายเลยนี่
โอ้แบบนี้นี่สบายเลย
โอ้มากเลยนี่มาเท่า
เฮ้ย
มาฟัง
ใครน้องก็จะโดน
ฮะ
เกี่ยวฝั่งนู้นก็เกี่ยว เดี๋ยวจะเกี่ยวเก็บตรงนี้แล้วไปถ่ายข้าวก่อนเดี๋ยวก็ขึ้นมาอีก เดี๋ยวรถเขาถอยมานี่หรือมั้ง
ใช่นี่เลยเนี่ย
นั่นแหละ
ใช่นะใช่หรอ
ดอลลาร์โมนี่ต้องรู้เลย จะเสร็จแล้วรถยังไม่มาอีก เอาจบไปแล้วครับนี่17 ไร่ ครึ่งวัน
โอ้ไปถ่ายเขาแล้วเดินไล่ไล่นั่นแหละ
<laughs> ต่อฝั่งโน้นอีก วันนี้ได้รับเกียรติจากทีมงานโท1นะครับท่านผู้ชม มีน้องนนท์มีโว้ เสียตินครับมี รถดำสวยๆจ่ารัฐครับนี่มีช่องเสียบอยด้วยครับ โอ้เสียบอยมาเป็นทีมเลยครับ มาเยี่ยมวีระดั้มแต่งนะครับ
วันนี้จะพามาดูรถหล่อครับรถหล่อ
<laughs> ตรงนี้ก็แปลงนี้17ไร่นะครับ17ไร่เสร็จแล้วนี่เหลือแค่นี้ แล้วก็ต่อฝั่งนู้นเลยครับ น้องนนท์ก็มาครับนะ วัยรุ่นก็มาครับวัยรุ่น เดี๋ยวให้ทีมงานได้ถ่ายทำกันครับ ยินดีต้อนรับทีมงานโท1นะครับ ไม่ทิ้งกันครับ ยังรอช่างเออยู่นะครับรอแต่งตูดกาวนาอยู่ครับ ช่างเอดีเซลนะครับ อยู่บางเลน อยู่ถิ่นเดียวกันกับเสียบอยครับ เจ้าของอู่รถ ครับผม ครับ
ละ รุ่นเดียวกันกับผมเลย
อ่ะวัยรุ่นไม่พาสาวมาล่ะ
ไม่มีครับสาวไปเรียน
ฮะ ยังไม่มีหรอ โอ้สาวเปิดเรียน
เปิดเรียนแล้วครับ
โอ้เปิดเทอมแล้ว
เปิดเทอมแล้ว
โอ้วัยรุ่นนี่ ไปไหนมาเมื่อวาน
เมื่อวานไปถ่ายอยู่สุรินทร์มาครับ
โอ้
ไปถ่ายอยู่สุรินทร์
ได้กี่คลิปเห็นลูกพี่ลงปอเจริญเยอะเลย
เยอะครับ หลายคลิปอยู่ช็อตเด็ดก็เจอ
<laughs> โอ้มีช็อตเด็ดด้วยอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวเข้ามาอีก เสีย เดี๋ยวเข้ามาอีกรอบ เนี่ยมาลงนี่ ตรงนี้ตรงนี้ต่อ เดี๋ยวมา
เออจะน่าเดินตามบ่
<laughs>
ไปวะพยายามเดินตามกันไปวะ
ได้7 นาที 38ครับ
เนี่ยตรงนี้แหละนี่ นี่ไงนี่ <laughs> โดนแล้ว
โอ้ถือดีๆว่ากล้องอ่ะ
<laughs>
ค่าตัวเท่าไหร่บอกเขาไปก่อนรับได้ไหม
ฮะ
ช่องอะไรเนี่ย
ไอ้
ช่องอะไรนี่ช่องอะไร
ช่องเสียตินพาซิ่งแปลดๆครับ
อ๋อยังไม่ได้เปิดช่องตัวเองอ่ะ
ยังครับ
แมทเอง
โอ
บอกค่าตัวไป้ก่อนดิ เสียเวลายังไม่รู้ค่าตัว
ค่าตัวเอา ค่าตัวเท่าไหร่ล่ะ
ค่าตัวผมนะครับ
ครับ
ค่าตัวผม5 ล้านครับ
โอ้ ตำแหน่งอะไรตำแหน่งอะไร
ผมได้ทุกตำแหน่งอะครับ
ทุกอย่างเลย
ไอ้เจ้านี่
โอ้
ทุกตำแหน่งอะครับ
ทำอะไรเป็นบ้างวัยรุ่น
สุดยอด ทำอะไรเป็นบ้างอะ
เมื่อวานเองไปสุรินทร์ว่า4 ล้านเองวันละ4 ล้านเลย
โอ้
ไหน
เมื่อวานอ่ะ
สุดยอดเลย
ไปสุรินทร์อ่ะเองบอกว่าเอาค่าตัววันละ4
อ๋อ
ล้านวันนี้ขึ้นอีกแล้วเหรอ
น้องนนท์ก็มาครับ
ขึ้นครับ
ฮะ
ขึ้น
โอ
มายกทีมเลย
้
บุกเลยเนาะ
ครับ
ฝั่งนั้นรุ่นไหนบ้างนั่นเกียวน่ะนะ
ไหน
นู่นน่ะ
เดี๋ยวพาไป ยังไม่ได้ไปดูเลยเห็น
เดี๋ยวผมขอขับหน่อยเด้อ
ได้เลยจัดไป
ตู้เอ
แต่เห็น กัปตันนุบอกว่าวันนี้แอร์ร้อนแล้ว
นี่
น้ำยาแล้วมั้ง
อย่างนี้เลย
เนี่ย
ถอดตู้เอลเลย ปีหน้าน่ะ
<laughs> นี่แหละตู้เอ
เนาะ ไม่ใช่พวกแผงพวกอะไรมันตันวะเนาะ
เพลงเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
ผมว่าไม่น่าซื้อหรอกเนาะ
เดี๋ยวเย็นนี้จะเช็คดู อันนี้ก็จบไป17เนาะ8กับ9 17ได้ พี่เจ้ย ตรงไหนนู่นเหรอ อ๋อ ป้าเราเดินไปรอนู่น
ไหนเกียวตรงไหน
ฮัลโหลฮัลโหล
เกียวตรงไหน
<laughs>
อันนี้ล่ะ
ติดรั้ว
โอ้ยนู่น
เสีย เมื่อไรจะแต่งสาวให้วัยรุ่นนะ
นี่นะ
ครับ
โอ้
บวชยังนี่บวชยัง
ยังเลยครับยังไม่ได้เลือกทหารเลย
ยังไม่ได้เลือกทหารเลย
เลือกปีหน้านี่แหละ
สมัครไหม
สมัครยังไงก็ไม่ได้หรอกสูงแค่157 เอง้
โอ
เก้าร้อยห้า
ขาด3 เซน
160ครับ ครับ
งั้นก็ไม่ต้องหรอกบวชเลย บวชไหม
บวชครับ
โอ้ดีมากเลย
บวชพร้อมพี่ชาย
แทนคุณพ่อแม่ก่อน
พี่ชายก็ไม่ติดครับ ขนาด 159ขอเขาแล้วเขาก็ไม่ให้
เป็นไร อ๋อเขาไม่เอาเขาไม่
ครับ
อนุโลมให้เซนหนึ่งก็ไม่ให้
ครับคนหนึ่งก็ไม่ให้
เกี่ยวนู่นต่อบ่
นี่มันกี่ปีแล้ว นี่เพิ่งออกมาเองคันนี้
อันนี้เพิ่ง เนี่ย
นี่ฤดูกาล
2 ปีกับปีเนี่ยแต่ปีที่แล้วได้แค่700ไร่เอง
2 ปีแล้วบ่คันนี้
ใช่อ่ะ อ่ะไปตามต่อครับ ท่านผู้ชม
เดินตามทันไหมเนี่ย ปวดด้วย